มาที่ข้อที่ 37 นะครับ ข้อนี้เนี่ยจะ ใช้ความรู้เรื่องของความเข้มข้นของสารละลายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับนำเกลือไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะ ซึ่งของธาตุหมู่1นะครับ MHCO3 นะ 5 กรัมนะครับ มาละลายในน้ำเนี่ยจนได้สารละลาย 0.10 ลิตรนะ เสร็จแล้วเนี่ยแบ่งสารละลายนี้มา 0.02 ลิตรนะครับ ไปทำปฏิกิริยา กับสารละลายไฮโดรคลอริกที่มากเกินพอ เพราะว่าเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะปริมาตร 0.22 ลิตรนะที่ STP ธาตุ M เนี่ยคือ ธาตุใดนะฮะหมู่1เนาะเราสแกนดูคร่าวๆก่อนทุกตัวเนี่ยหมู่1หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคำนวณจริงๆนะเรามาดูกันนะ สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับนำสาร MHCO3 เนี่ยนะครับ ไป ละลายน้ำใช่ไหมฮะให้ได้สารละลายเนี่ยปริมาตร ประมาณ 0.1 ลิตรนะ 0.10 ลิตรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาแบ่งเนาะตักแบ่งมานะตักแบ่งสารตัวนี้มาเนี่ย 0.020 ลิตรนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำปฏิกิริยากับ กรดไฮโดรคลอริกใช่ไหมฮะ HCl นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดฟองแก๊สของคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา ถ้าเราเขียนเป็นสมการเนี่ยเราก็จะเขียนได้เป็น MH นะฮะ CO3 บวกกับกรดไฮโดรคลอริกที่มากเกินพอแสดงว่าตัวนี้ใช้หมด นะฮะใช้จนหมดเลยนะครับ เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยปริมาตรที่เขาให้มาคือ 0.224 ลิตรที่ STP นะครับ วิธีการคิดเนี่ยเราจะคิดยังไงนะ คุณลืมบอกว่าเขาจะใส่อันนี้มา 5.0 กรัมนะครับ 5.0 กรัมเนาะ เราไม่ทราบอะไรครับ เวลาเราจะพูดถึงเรื่องของความเข้มข้นเนี่ยเอาสารตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยละลายน้ำเนาะเกิดเป็นปริมาตรขึ้นมาเนาะได้ V นะฮะ สิ่งที่มันขาดหายไปคือความเข้มข้นใช่ไหม C เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ทราบ หนูยังพอจำสูตรได้อยู่ไหมว่าโมลมันสัมพันธ์กับอะไรบ้างเนาะโมลสัมพันธ์กับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลนะแล้วก็สัมพันธ์กับ C คูณกับ V นะฮะกรณีนี้หน่วยปริมาตรของเราเป็นลิตรหมดเลยไม่ต้องหารพันนะครับเพราะฉะนั้นสูตรก็จะมีอยู่แค่ประมาณเท่านี้ แต่ก่อนที่จะไปสูตรเนี่ยหนูมันต้องมาเข้าใจสมการก่อนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ มันก็จะมาจากไอ้เจ้าสาร MHCO3 ใช่ไหมฮะก็คือ เกลือไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวนี้นะฮะดังนั้นเรามาหาจำนวนโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนเนาะก็คือเอา 0.224 เนี่ยหารด้วย 22.4 นะครับวิธีการหารใครที่ลืมไปแล้วใช่ไหมเราจะเลื่อนจุดของตัว ส่วนข้างล่างเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็มนะฮะแล้วเราก็จะเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ยไปข้างบนเนี่ยเลื่อนตัวเศษเนี่ยเลื่อนไปข้างหลังด้วยนะฮะ ให้เท่ากับจำนวนหลักเนาะอันนี้หนูเลื่อนมา1หลักใช่ไหมจุดข้างบนก็ต้องเลื่อนมา1หลักเหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็น 2.24 คราวนี้มันก็จะหารง่ายแล้วถ้าสมมติไม่มีจุดทศนิยมนะหนูหารกันได้เลยมันก็คือ1ถูกต้องไหมแต่พอมันมีจุดทศนิยม2ตำแหน่งหนูก็จะต้องใส่ 0.01 เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ 0.01 โมล 0.01 โมลของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นน่ะ ก็มาจากตัวนี้ 0.01 โมลเช่นเดียวกันเนาะแล้วตัวนี้ 0.01 โมลเนี่ยมันก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมดใช่ไหมฮะอยู่ในสาร ปริมาตร 0.020 ลิตรนะฮะ ตัวนี้คือ V2 นะให้เป็น V2 แล้วกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือเราต้องหา อะไรครับเราอาจจะต้องหาC ถูกต้องไหม คราวนี้ครูจะถามหนูว่า C2 ตัวนี้จะเป็น C2 เนาะ C2 กับอันแรกเนี่ยให้เป็น C1 แล้วกัน C2 กับ C1 เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง C2 กับ C1 เนี่ยมันเหมือนความเค็มถูกต้องไหม C คือความเข้มข้นนะ C เท่ากับ ความเข้มข้นถ้าพูดง่ายๆคือ สมมติว่าครูใส่อันนี้เกลือใส่ไป2ช้อนสมมตินะ ครูตักน้ำ ครูแบ่งน้ำจากไอ้เจ้าคือน้ำเกลือแก้วเนี้ยออกมาส่วนหนึ่งนะ คำถามก็คือ น้ำเกลือที่อยู่ในแก้วที่2นะเค็มเท่ากันกับน้ำเกลือในแก้วแรกไหม เค็มเท่ากันถูกต้องไหมฮะแต่สิ่งที่มันต่างคือปริมาตรเราแบ่งมามันไม่เท่ากัน แต่ความเค็มอ่ะมันเท่ากันนะเพราะว่าเราตักแบ่งออกมาเลยนะฮะ ไม่ได้เติมน้ำไม่ได้เติมอะไรเพิ่มแค่เทแบ่งจากน้ำเกลือแก้วใหญ่ที่ใส่เกลือไป2ช้อนเนี่ยนะฮะ ออกมาใส่แก้วเล็กนะฮะความเค็มยังเท่าเดิมความเค็มยังเท่าเดิมก็คือความเข้มข้นถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น C1 เท่ากับ C2 ครูเขียนไว้ก่อนตรงนี้นะ C1 มันจะเท่ากับ C2 หรือครูจะเขียนเท่ากับ C เฉยๆก็ได้นะฮะในกรณีนี้นะ เขียนเป็น C เฉยๆนะมันคือ C เดียวมันคือความเข้มข้นจากแก้วใบเดียวกันเนาะ ก็มันมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น step ต่อไปเนี่ยเราจะมาหา C หา C ผ่านความสัมพันธ์อะไรก็คือนี่ไง โมลเท่ากับ ใช่ไหมฮะ C คูณ V หนูมีโมลแล้วนี่ไงลูก 0.01 โมลหนูมี V แล้วด้วยนะหนูจะหา C ได้เพราะฉะนั้น จาก โมล เท่ากับ C คูณ V นะ ใส่เป็น V2 นะจะได้ไม่งงนะฮะ เพราะฉะนั้นโมลก็เท่ากับเพราะฉะนั้น C ก็จะได้เท่ากับ โมลส่วน V2 ใช่ไหม โมลก็คือ 0.01 V2 คือ 0.02 หารกันได้ 0.5 โมลาร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยโมลต่อลิตรแหละจะเป็นความเข้มข้นแหละ พอได้ความเข้มข้นมาปุ๊บเราก็จะไปรู้ไงว่าความเข้มข้นจากแก้วตั้งต้นเนี่ยมันก็คือ 0.5 โมลาร์นะฮะหรือว่าโมลต่อลิตร 0.5 โมลาร์หรือว่าโมลต่อลิตร คราวนี้พอหนูรู้ ความเข้มข้นจากแก้ว original ของหนูแล้วเนี่ยนะฮะ กับสาร MHCO3 ที่หนูใส่ไป 5 กรัมเนี่ยนะครับ หนูรู้ความเข้มข้นแล้วหนูรู้ปริมาตรแล้วหนูสามารถหาเนื้อ ของมันเนาะเนื้อโมลคือจำนวนโมลทั้งหมดที่อยู่ในแก้วใหญ่ได้ นะฮะจำนวนโมลทั้งหมดที่อยู่ในแก้วใหญ่เนาะครูก็จะมาเขียนเป็น เพื่อไม่ให้สับสนนะเขียนเป็นมวล2แล้วกัน มวล2เท่ากับ C คูณกับ V1 นะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ 0.5 ใช่ไหมฮะ เอามาคูณกับอันนี้หน่วยเป็นโมลต่อลิตรนะฮะ เอามาคูณกันกับ V1 ก็คือ 0.10 ลิตรนะหน่วยลิตรตัดกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คูณกันเสร็จปุ๊บหนูก็จะได้ 0.05 โมลใช่ไหม เพราะฉะนั้น 0.05 โมลนี่คือเนื้อสารทั้งหมดที่อยู่ในแก้ว original เดิมของเราที่มาจาก 5 กรัมของไอ้เจ้า MHCO3 นะครับที่มาจาก MHCO3 นะ โอเคหายใจเข้าลึกๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะ ครูเข้าใจนะว่าอาจจะมีเด็กบางคนที่ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับด้วยความที่เราจะต้องไปเรียนเนื้อหาเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์มาอีกมหาศาลอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเฉลยข้อสอบเนาะเดี๋ยวยังไงรอติดตามเรียนในคอร์สนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพยายามทำออกมาให้เนาะแต่ว่าจะต้องเป็นปีหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวครึ่งหลังปีนี้นะครูก็จะไปตะลุย คอร์ส อินเตอร์นะมีนักเรียนรออยู่นะครับ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราเรียนไปก่อนนะรู้มากรู้น้อยไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยขอให้ได้ฟังให้ผ่านหูผ่านตาเราไปก่อนนะ เดี๋ยวครูจะขอลบนะเรียนแคปหน้าจอไว้นะครูจะขอลบ ตัวนี้นะครับ ครูอาจจะเขียนสเปซสปานิดนึงเนาะไม่ได้เขียนเป็นขั้นเป็นตอนนะเพราะว่า มันอยู่ในหัวเนาะนะฮะ โอเคคราวนี้เราได้จำนวนโมลออกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็ได้มวลแล้วนี่ไงเราก็จะมาใส่อีกสูตรหนึ่งต่อนะครับ อีกสูตรหนึ่งต่อก็คือโมลเท่ากับ G ส่วน MW เพราะเราจะนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่การหา MW นั่นเอง ครูจะเขียนด้วยปากกาสีนี้นะ จากโมลเนี่ยเท่ากับ G ส่วน MW ใช่ไหม โมลที่เราได้มาคือ 0.05 โมลเนาะกรัมที่เราใส่ไปคือ 5 กรัมใช่ไหม 5.0 กรัมหารด้วยมวลโมเลกุลนะฮะเพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของสารตัวนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย 5.0 หาร 0.05 ก็ได้เท่ากับ 100 นะครับ คราวนี้มวลโมเลกุลของเรามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากมวลของ มวลอะตอมของ M เนี่ยบวกกันกับ H ก็คือ 1 ใช่ไหมของ C ก็คือ 12 ของคาร์บอนก็คือ ของออกซิเจนก็คือ 16 นะฮะแต่ว่า 16 คูณ 3 เป็น 48 นะครับเท่ากับ 100 เพราะฉะนั้น M ของเราก็ได้เท่ากับ 100 ลบ พวกนี้บวกกันได้61นะครับ เพราะฉะนั้น m ของเราที่แท้จริงเนี่ยก็คือ 39 39 ก็ตรงกับเลขมวลของโพแทสเซียมนั่นเองนะครับ